สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี่กันครับ เป็นเกมปลาหมึก นะครับ จากค่าย Nintendo ทำมาเป็นในรูปแบบของ เกมบอยนะครับ น่ารักมาก นะครับ ขนาดจิ๋วกระทัดรัด นะครับ อันนี้ทำผลิตมาน่าจะ1ปีที่ผลิตนะครับ19เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ 1998 นะครับ เป็นผลิตออกมาใหม่ในรูปแบบของ เกมบอยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เล่นกันยังไง ยังได้กันอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ครับ มีเสียงด้วย ตาย <laughs> นะครับ นี่ ยังสามารถเล่นได้ปกตินะครับ สุดยอดเสียงเสริง นะครับ เดี๋ยวเราลองเกม B สักหน่อย หรือต้องให้ตายให้หมด นะครับ นี่เป็นเกม B นะครับ ความระดับเลเวลก็จะยากขึ้น ตายหมดเลย <laughs> ก็ถือว่าเป็นของสะสมอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ ทำออกมาได้น่ารักมาก โดยการผสมผสานระหว่างเกมวินเทจนะครับ เกมปลาหมึก Octopus กับมาในรูปแบบเคสที่เป็นแบบ Nintendo Game Boy นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ ร้านเฮียเอ๋เคฟแมนที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 6 นะครับ โอเค ไปแล้วครับ